ô tí tân hiệu hòa ô tí hòa hiệu là một lần mất chứa nè nè Ui Thế nha nha Anh nha

Oh. I <laughs> do <coughs> mm -hmm.

เฮ้ยันนี้เรามีความต้องการที่มันเลยคือมันก็อยู่ในบางท้องมันเลยมีแปลกๆมากหลังคาแต่เขาทำดีๆทำได้ดีมากดีเซ็ต วันนี้ดีกว่าใช้ไหมเนี่ยสามพันสอง

เน e> mm. ี่ย อยตกใจฮะวัน

Chào mm. cái <coughs> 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 Oof. <laughs> ัไไนเป็นไรอ๋อโอเคลาไปก่อนบ๊ายบาย